อ่าสวัสดีครับ มาพบกับคลิปตรวจการบ้านนะครับ อ่าครั้งนี้เป็นคลิปของ final ครั้งที่หนึ่งนะครับ ก็มีความน่าสนใจอีกแล้วนะ ใครที่จะได้ตรวจเนี่ยนะ ก็แปลว่าโชคดี <laughs> หรือเปล่า เออ ก็แปลว่ามีรายละเอียดเนาะอ่ะมาดูกันนะครับ ก็เอาไว้ศึกษาแล้วกันนะ โอเค ข้อแรกนะครับ อันนี้ อันนี้เป็น เป็นบทหกเอ่อขอโทษบท บทแรกของ final คือบท ห้า นะ เป็นการทดสอบสมมติฐาน ซึ่งก็เป็นการเริ่มต้นนั่นแหละ แต่ว่าเป็นการฝึกเรื่องรายละเอียดหนึ่งนะครับ เอ่อ ให้รู้ว่ามันไม่ง่ายเท่าไหร่ ก็คือว่าถ้าเรียนแล้วเข้าใจ แต่ว่าเวลาไปทำเองอ่ะ มันก็อาจจะอีก อีกแบบหนึ่งนะครับ ต้องไปแบบ เอ่อ นั่งคิดเองอะไรเงี้ย มัน มันก็อาจจะเริ่มต้นอาจจะยังไม่ง่ายนะ ต้องฝึกให้มากขึ้นนะครับ โอเค อย่างเริ่มต้นนะ อันนี้ก็วิเคราะห์ตัวแปรอันนี้มิวนะครับ ซิกมาเบี่ยงเบน โอเค ถูกต้อง n แล้วก็ x bar อันนี้วิเคราะห์ถูกต้องแล้วดีมากเลยนะครับ แล้วก็ การตั้งสมมติฐานนะครับ อันนี้จะผิดเนาะ อันนี้ต้องเป็นเขาบอกว่าน้อยลงกว่าเดิมนะครับ อันนี้ต้องเป็นน้อยเครื่องหมายน้อยกว่า ฉะนั้นเขาไม่ได้ต้องการทดสอบว่าเท่ากันไหม เนี่ยมันจะเป็น เอ่อ เป็นน้อยกว่ากับมากกว่าเท่ากับครับ แล้วก็เลขคำนวณ ไม่ตรงนะครับ สูตรอันนี้ถูกต้องแล้ว สูตรถูก แต่ว่า เอ่อ ตั้งถูก แต่ว่าเลขอันนี้ไม่ตรง ไม่รู้ว่าเพราะเหตุใดนะครับ อาจจะเป็นที่การกดหรือเปล่านะ สองจุดสี่ หรือว่าดู ดูไม่ชัดนะครับ เดี๋ยวเช็คนิดนึงนะครับ อยากรู้ว่า อยากรู้ว่าทำไมถึงเป็นเลขนี้เนาะ สองจุดสี่ ด้วยรูทยี่สิบห้า มันต้องเป็นเลขนี้ แล้วก็ เอ๊ะ ผิดตรงไหนนะ สองจุดสี่ จะดูเป็นเลขอื่นเหรอ เออเนาะ ก็ ก็ไม่ตรงนะครับ คือตั้งถูกแล้ว อาจจะกด อาจจะกดผิด น่าจะกดผิดนะครับ มันจะเป็น เอ่อ ลบสี่จุดเจ็ดเก้าสอง นะครับ ก็การกดเครื่องคิดเลขนะครับ การกดเครื่อง เลข โอเค ต่อไปนะครับ อ่า ทีนี้ข้อข้อขั้นต่อไปคือการสร้างเขตวิกฤตนะครับ ที่จะใช้เป็นเกณฑ์การสรุปผลเนี่ย เอออันนี้ก็จะผิดไปด้วยเพราะว่า อืมเพราะว่าเราเราตั้งเครื่องหมายผิดจริงๆต้องเป็นต้องเป็นหางซ้ายนะครับ เราเราตั้งไม่เท่ากับคือสองหางอันนี้จะถูก แต่ว่าพอดีว่ามันมันผิดเครื่องหมายเนาะ มันจะเป็นหางซ้าย ครับ อันนี้ก็จะไม่ต้องหารสอง อ่ามันจะเป็นลบสองจุดสามสามแล้วก็สรุปผล อ่า Z ไม่ผิดนะครับนั้น ซี อาร์ จะเป็น Z ที่น้อยกว่าลบสองจุดสามสาม เอ่อตกตกเรียนวิกฤตปฏิเสธคือคือถ้าเป็นนี่คือหนูสรุปจะจะสรุปถูกนั่นแหละ นะ อืมอืมอืม เข้าใจนะ เข้าใจที่เข้าใจที่ที่พลาดเพราะอะไร เข้าใจ แล้วก็จริงๆแล้วถ้าถ้าตั้งแบบเนี้ย ถ้าเป็นเท่ากับจริงก็คือจะถูก ผิดผิดแค่จุดเดียวเอง แต่ว่ามันทำให้เราเสียคะแนนค่อนข้างเยอะ นะแต่ก็อย่างนี้แหละ นะ แต่ว่านี่ผิดสองจุดนะ มีเรื่องของการกดด้วยนะครับ โอเค อันนี้ก็จะผิดไป แล้วก็อันนี้ก็ น้อยลงกว่าเดิม ถ้าน้อยลงกว่าเดิม แล้วปฏิเสธก็จะต้องเป็นจริงนะลองอาจจะต้องแก้ใหม่ครับ p รูปไม่ต้องคิดถึงเลย เราข้ามไปเลยนะครับ เอาเอาเรื่องหลักให้ได้ก่อน อืมตึ๊ดๆไม่เกินนี้ตั้งน้อยกว่าเท่ากับมากกว่าถูกต้องแล้วนะครับ โอเค หวังว่าจะถูกหมดนะ แล้วก็ สูตรที่ใช้ อันนี้วิเคราะห์ผิดเหรอ อันนี้นี่วิเคราะห์ผิด คือว่าสุ่มแล้วมีมีเฉลี่ยเป็น x bar พอเบี่ยงเบนเนี่ย เบี่ยงเบนต้องเป็นตัวอย่างนะครับ ต้องเป็นต้องเป็น s นะครับ ฉะนั้นสูตรจะผิด นะครับ ไม่ทราบซิกมาแล้วก็ n มันมาก n มากกว่า สามสิบ ก็ยังใช้ใช้ z อยู่นั่นแหละ แต่ว่าเลขกดถูก อันนี้กดถูก นะครับ แต่แต่คือผิดสูตร คือถ้าผิดสูตรแล้วอาจารย์มักจะหยุดตรวจเลยฉะนั้นฉะนั้น เนาะมันมันก็อย่างนี้แหละ นะครับฉะนั้นต้องดูรายละเอียดดีๆ ฝึกให้ชำนาญ ฝึกให้คล่อง ฝึกเขียนให้คล่อง หลังจากนี้ต้องฝึกเขียนเน้นเขียนนะครับ อันนี้ค่าวิกฤตอันนี้ถูกครับ ถูก แล้วก็ไม่เป็นจริง โอเค อันนี้อันนี้ดีครับ แต่ว่าพลาดตรงนี้ทำให้อาจจะต้องเสียคะแนนเยอะเลย นะครับ เออนะสถิติก็อย่างนี้ครับ คือผิดนิดเดียวฮะเสียคะแนนเยอะอาจจะทั้งข้อเลย นะ ไปต่อนะครับ ต้องฝึกนะครับ ฝึกเพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น นะแค่นี้ยังไม่ไม่ปลอดภัยนะ ต่อไปข้อนี้นะครับ เป็นข้อมูลดิบ ข้อมูลดิบเนี่ย ข้อ ข้อเสียคือว่าต้องหา x bar เอง แต่ว่าอันนี้ ผิดนะครับ ผิดผิดที่ตัวเรื่องแหละเพียงแต่เรื่องแล้ว เพราะว่า เขา คำโฆษณาไม่ได้ทดสอบความแปรปรวนหนูใช้ซิกมาเนี่ยไม่ใช่นะครับ เขาพูดถึงข้อมูลไม่ได้เจาะจงว่าเป็นอะไรอ่ะ แต่ว่ามันเป็นเชิงตัวเลขอย่างเงี้ย ก็คือจะต้องเป็นทดสอบค่าเฉลี่ย ทดสอบ ค่าเฉลี่ย ก็คือทดสอบมิวไม่ใช่ ไม่ใช่ซิกมาแล้วก็ คำโฆษณาคือประมาณ ยี่สิบ ก็คือต้องเป็น มิวเท่ากับ ยี่สิบ นะครับ นี่ที่ เอส ศูนย์ แล้วก็จะเป็นสองหาง ทีนี้สิ่งที่ต้องหาเพิ่มเองก็คือต้องหา x bar เอง นะครับ หนูเมมมาใช่ไหม เอ่อ เมมมาก็ไม่ตรงนะครับ อืมอืม chi square หารสองหรอ n สิบเก้า เออ เหมือนเปิดหนูใช้ chi square เนี่ย มันมันก็จะเหมือนจะเปิดตารางถูกนั่นแหละ แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องนี้ไง แล้วไอ้เลขนี้ก็ไม่ใช่ นะครับ เอ เมมเราไม่น่าผิดเนอะไหม เออ x bar มันจะได้ สิบเก้าจุดเก้าเจ็ดแปด แปลว่า แปลว่าใส่เลขผิด h จะเท่ากับ หนึ่งจุดสี่ศูนย์สอง นะ อันนี้ต้องบอกเลยว่าอันตราย ซึ่งจริงๆข้อนี้ผิดไปละ ศูนย์ไปแล้วล่ะ ข้อนี้ นะ เขียนตั้งยัน เขียนตั้งนานแต่ศูนย์ไปแล้วตั้งแต่แรก ผิดเรื่อง แล้วก็เมมก็ยังผิดอีก นะครับ อันนี้ทำมาใหม่นะ ต่อไปข้อนี้ ผิดอะไรครับ เครื่องหมายนะ เครื่องหมาย ใช้เรื่อง เรื่องถูกคือ p คือสัดส่วนถูกแล้ว หนึ่งจุดหก แต่ว่าคำว่ามากกว่าก็คือต้องเป็นมากกว่าเฉยๆ ครับ ดังนั้นอันนี้ก็ผิดไปด้วย หนึ่งผิดสี่ผิดไปด้วยนะครับ อ่า เลข เดี๋ยวนะ สูตรถูกต้อง แต่ว่าอันนี้ผิด p hat x ส่วน n นะครับ x ตรงนี้ต้องไปนับจำนวนคันมา หนูเอา ศูนย์จุดหก มาจากไหน มาจากอันนี้ใช่ไหม ไม่ใช่นะครับ x ต้องเป็นจำนวนนับ จำนวนสิ่งที่สนใจ เขาจะสนใจรถที่วิ่งได้เกิน ยี่สิบ นะ ก็ต้องไปนับมาว่ามีกี่คันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด คัน สิบเอ็ด คันนะครับ อันนี้ อันนี้ก็จะเป็น สิบเอ็ด ส่วนยี่สิบ ได้ ศูนย์จุดห้าห้า นะครับ ศูนย์จุดห้าห้า อ่า ลบ ศูนย์จุด สี่ห้าหก เออ เนาะ เอ้ย ไอ้การกดรู้สึกว่ามันจะถูกแล้วไหม สมมุติถ้าเกิดว่ามันเป็นเลขนั้นจริงพี่ขอเช็ควิธีกดนิดนึง ลบ ศูนย์จุดหก ลบ ศูนย์จุดหก หนึ่ง ลบ ศูนย์จุดหก นะครับ โอเค นี่คือการกดถูก แต่ว่าแทนเลขผิดนะครับ อันนี้ก็ปิดไป ปฏิเสธเหรอ เปิดตารางโอเคก็จะเป็นหางขวาเนาะคือเปิดตาราง z ก็ถูกนะ แต่พอดีว่าหางมันผิดตั้งแต่แรกเนาะ เออก็พอไปถ้าเป็นจริงๆก็จะไปเซฟถ้าถ้าปฏิเสธเนี่ยมันจะมากกว่าจริงนะ ถ้าปฏิเสธแต่ถ้าถ้ายอมรับจะจะไม่มากกว่าอันนี้อันนี้ดูแล้วมันจะอันนี้ครับ มันจะยอมรับ มันจะยอมรับ ก็เป็นลบศูนย์จุดสี่ห้าหก พอยอมรับเนี่ยมันมันก็จะไม่เป็นจริง นะครับ โอเคดูใหม่ดูใหม่ นะอันนี้อันนี้ เอางี้กันก็ ถ้าคะแนนไม่ปลอดภัยอ่ะแล้วอยากผ่านก็ต้องทำใหม่ นะ ทำให้มันละเอียดนิดนึง อันนี้อันนี้ เราต้องตัดสินใจด้วยนะครับ ไม่บังคับนะไม่บังคับแล้วแต่ว่าความรู้สึก <laughs> อันนี้นี่แรงไปไหมเนี่ยนะจริงจังนิดนึงนะครับ เพราะว่าผิดอันตรายเกินไป โอเค อันนี้โอเคทดสอบความแปรปรวนละ ทดสอบความแปรปรวนนะครับ แล้วก็อยากให้มีพลังมากกว่านี้เนาะ energy ต้องมากกว่านี้ นะ ดูเรียนต้องเร็วกว่านี้แล้วก็ ใช่ไหมทำโจทย์ให้เร็วกว่านี้ไม่งั้นไม่งั้นแรงไม่พอ นะไม่พอที่จะที่จะผ่านนะ เออซีเรียสซีเรียส ตืดๆอันนี้อ่ะทดสอบแปรปรวนซิกมาก็ต้องตั้งด้วยซิกมาไม่มีการตั้งด้วย s นะครับต้องเป็นพารามิเตอร์เท่านั้น ซิกมากำลังสอง แล้วก็ไม่น้อยคือมากกว่าเท่ากับโอเคเครื่องหมายถูก สี่พันเก้า สูตรนี้ถูกต้อง เอ่อ อันนี้แทนผิด เอ่อ ข้างล่างต้องเป็น สี่พันเก้าร้อย อยู่ข้างล่างตรงนี้นี่คำถามคือว่าอันนี้ x กำลังสองใช่ปะหนูแทนด้วยอันนี้ ใช่ไหม ถามง่ายๆเลยหาได้ไหม x กำลังสองเนี่ย หาได้ไหม เราสามารถหาได้ไหม คือเขาให้ซ้ำสองอันนี้หาได้ไหมมันจะต้องหาได้นะ เออก็คือ มันต้องใช้สูตรถ้าอันนี้คือเราเมมไม่ได้ถูกไหมแต่ต้องใช้สูตรก็คือว่าจะเป็น เดี๋ยวครั้งที่ครั้งถัดไปจะมีสอนเมมนะ เออไม่รู้ว่าที่ที่ผ่านมา เออวิดีโอเดิมพี่ยังไม่ได้ไม่ได้สอนเมมแต่ว่า ก็ฝึกฝึกคำนวณเองก่อนแต่ว่าเดี๋ยวครั้งต่อไปจะมีสอนเมมงั้นรีบเรียนนะครับ รีบแก้แล้วรีบเรียนให้พี่ เอ่อเริ่มต้นคือหา x bar ได้คือ sum x ส่วน n นะครับเนี่ยหาร n n คือสิบห้าเมื่อได้ x bar แล้วเข้าสู่ s กำลังสองมันจะเป็น sum x กำลังสองลบ n x bar กำลังสอง ส่วนด้วย n ลบหนึ่งนะครับ นี่คือสูตรที่เขาจะให้มา อ่า ซึ่ง x bar เนี่ยมันจะได้เท่าไหร่นะ หนึ่งร้อยสี่สิบ ครับ x bar ได้หนึ่งร้อยสี่สิบ ส่วน s กำลังสองเนี่ยก็จะเป็น สองเก้าห้า ลบนะครับ สองเก้าห้าศูนย์สามศูนย์ ลบ n ก็คือ สิบห้า x bar กำลังสอง หนึ่งร้อยสี่สิบกำลังสอง แทนให้ดีๆ เอาดีๆ เอาแบบงานละเอียดนิดนึงนะครับ ดูตัวดีๆ โฟกัสดีๆ นะ n ลบหนึ่งก็ สิบห้าลบหนึ่ง กดมา กดมาให้ได้นะครับ จะเป็น s กำลังสองนะ เสร็จแล้วก็เข้าแทนตรงนี้ โอเค แล้วก็เดี๋ยวใช้กราฟ chi-square เออ อันนี้มันจะได้เลข อันนี้มันจะได้เลขเท่าไหร่นะอ่ะ ศูนย์จุดสองหนึ่ง chi-square นะ อ่า อันนี้มีการงอแงเกิดขึ้น <laughs> ไม่รู้แหละ อยากผ่านไหม <laughs> อยากผ่านไหม อยากผ่านก็ต้องทำให้ดีนะครับ ทำให้ได้ อย่าเว้นไว้ บอกแล้วว่ามีอะไรให้ถามนึกออกไหม วันสอบถามไม่ได้นะ เออ จะไปถามวันสอบก็ไม่ได้ ตอนทำโจทย์เนี่ยถามได้ก็ถามนะฮะ ทำให้เป็นข้อๆ อันเนี้ยจะเป็นหนึ่งลบอัลฟานะครับ ถ้าไม่บอกอัลฟาให้ใช้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า โอเค หนึ่งลบศูนย์จุดศูนย์ห้า ได้ ศูนย์จุดเก้าห้า df n ลบหนึ่ง ไปเปิดมา เปิดมา เอ่อ ค่าพื้นที่วิกฤตจะเป็น chi-square ที่น้อยกว่าเลขเลขนั้น แล้วก็ไปสรุปเอาดีแล้วก็ต่อไปนะครับ โฟกัสดีๆนะ อันนี้ n นะครับ เบี่ยงเบนหลังสุ่มแล้วไม่ใช่ซิกมาแต่จะเป็น s นะครับ แล้วก็ทดสอบแปรปรวนมากกว่าซิกมากกลางเอ่อมากกว่าหมื่นกรัม ตอนตั้งต้องใช้พารามิเตอร์เท่านั้น พี่ไม่เคยสอนให้ใช้ s ตอนตั้งนะครับ เป็นซิกมากำลังสองเครื่องหมายถูกแล้ว แล้วอันนี้ไม่ต้องกำลังสองละ คือ มันแปรปรวนคือกำลังสองในตัวนะครับ โอเคแทนค่า อันนี้ตัว sigma ตรงนี้ข้างล่างเนี่ยต้องเอามาจากตรงนี้ สลับกันสลับกันนี่สลับกัน อันนี้ก็ต้องข้างล่างเป็นหนึ่งหมื่นไม่ต้องกำลังสองนะ x กำลังสองก็เป็นร้อยห้าสิบไอ้ไอ้ร้อยห้าสิบอ่ะจะต้องกำลังสองเพิ่ม เพราะว่าเรามี s เฉยๆนะครับเบี่ยงเบนคือ s เฉยๆอ่าก็ก็เวลาแทนเขาต้องการ s กำลังสองใช่ไหมครับเราก็ยกเพิ่มมันจะได้ตรงกับที่เขาต้องการนะขึ้นอยู่ว่าเรามีอะไรแล้วว่าเขาต้องการอะไร นะครับบางทีถ้ามันตรงกันเราก็ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแทนได้เลยแต่ว่าถ้ามันไม่ตรงกันเราก็ปรับตามเขานะครับ ตรงนี้ก็กดใหม่มันจะได้ห้าสิบสี่ อ่าแล้วก็อันนี้ chi square หางขวาเอออันนี้เปิดถูกนะครับ เปิดถูกแล้ว อ่าแต่ว่าแต่ว่าค่าของมันอันนี้ผิดใช่ปะ มันมันเป็นห้าสิบสี่มันก็ต้องเกิน ตรงนี้นะครับ เอ่อตืดตืด ห้าสิบสี่นั้นอันนี้มันจะไม่ยอมรับมันจะไปเสร็จนี่ถ้าเกิดว่าถ้ายอมรับก็จะเป็นน้อยกว่าต้องเป็นน้อยกว่าหรือเท่ากับนะไม่ใช่น้อยกว่าเฉยๆแต่ว่าอันนี้มันปฏิเสธอะ ปฏิเสธ นะครับปฏิเสธ x ศูนย์ก็แปลว่าเป็นเครื่องหมายมากกว่า นะโอเคนะอันนี้ก็ก็ พยายามอีกหน่อยหนึ่งนะครับนี้จะบอกว่า ถ้าถ้าให้วิเคราะห์ ประเมิน ตรงนี้จะยังไม่ผ่านนะพี่พี่ อันนี้ก็เสียใจด้วยก็คือคือยังยังไม่ผ่าน ครับ ยัง F อยู่ ถ้าทำไปอย่างเงี้ยคือ F นะครับฉันพยายามเพิ่มอีกหน่อยหนึ่ง พยายามเพิ่มนะครับ แล้วก็ เก็บรายละเอียดเพิ่ม ไปอ่านซ้ำทำซ้ำเวลาอ่านทวนเนี่ยอย่าดูเฉยๆเขียนด้วย นะครับเขียนด้วยจะเรียนซ้ำก็ได้นะเขียนด้วย ต้องผ่านให้ได้นี่แค่เริ่มต้นเท่านั้นนะครับแล้วต้องรีบทำด้วยเพราะว่า ไม่ไม่งั้นไม่ทันยิ่งไม่ทันนี้ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะรายละเอียดมีอะไรบ้างที่ต้องแก้ไขนะครับหนึ่งก็คือเรื่องของการกดใช่ปะเรื่องของการวิเคราะห์ตัวแปร การวิเคราะห์ ตัวแปร แล้วก็เครื่องหมาย หลายอย่างเลยนะครับ นะครับดูดูทุกจุดที่ที่พลาด นะครับอันตรายหมดเลย แต่ว่าดูแล้วยังมี ยังมีความเข้าใจอยู่นะครับ โอเคนะก็ก็ พยายามต่อไปนะครับขอให้พยายามมากขึ้นโอเค ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ